สวัสดีครับผมชาติจากช่อง DIY by ชาติ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมเจาะลึกการตั้งโปรแกรมของ Timer ที่เป็นดิจิตอล รุ่น KG316T-2 นะครับรุ่นเดิมที่เมื่อคลิปที่แล้วผมทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปนะครับ ก็อาจจะมีท่านผู้ชมนะครับ ที่เคยกดปุ่มเนี้ยนะครับปุ่ม C เนี่ย ปุ่ม C นี้คือปุ่มที่เคลียร์ล้างข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างในระบบนี้นะครับ เมื่อก่อนหน้านั้นผมจำได้ผมทำคลิป การตั้งค่าโปรแกรมไปนะครับแต่ว่า ไม่ได้เจาะลึกในการ ที่จะกด C เคลียร์ล้างข้อมูลคืนค่าโรงงานแล้ว ต่อไปเขาจะทำยังไงนะครับ เขาจะตั้งต่อไปยังไงบางคนก็ยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาพา ตั้งค่า Timer Digital ตัวนี้กันนะครับ อาจจะเป็นเพราะเผลอไปกดมันนะครับหรือว่าตั้งใจกดก็ตามนะครับ บางครั้งตั้งค่าใหม่ก็จำไม่ได้มาดูคลิปผมทบทวนวันนี้แล้วจะสามารถทำได้นะครับ ครับทุกครั้งที่มีการกดตัว C ตัวนี้นะครับที่ปลายไขควงนี้ เราจะต้องตั้งวันในสัปดาห์ใหม่นะครับ ตั้งวันในสัปดาห์ก็จะเป็น D บวกตัวนี้นะครับ ตั้งชั่วโมงก็คือตัวนี้ ตั้งนาทีก็คือตัวนี้นะครับ เป็นการตั้งที่ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ ปัญหาที่ผมพบบ่อยมี3เคสนะครับ เคสที่1ก็คือเพิ่งซื้อเครื่องตั้งเวลาตัวนี้มาใหม่นะครับ เขาผลิตมาจาก ประเทศอื่นนะครับอย่างเช่นว่า ประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นหรือว่า ต่างประเทศเขาก็จะเอาเวลาของเขานะครับ ก็คือ เขาจะตั้งค่าอะไรมาก็แล้วแต่นะครับคือเราจะต้องมาทำการกด C ตัวนี้เพื่อทำการล้างข้อมูลรีเซ็ตใหม่นะครับ อย่างเช่นว่าเราอยู่ประเทศไทยนะครับประเทศไทยก็คือต้องตั้งเวลาในไทย ต่างประเทศที่อื่นเขาก็ต้องไปตั้งเวลาของเขานะครับตรงนี้ อีกกรณีหนึ่งนะครับเมื่อแบตเตอรี่หมด นะครับ หมดเกลี้ยงเลยนะเราเปลี่ยนไปใหม่แล้ว เราจะใช้ timer digital ตัวนี้ เราก็ต้องตั้งค่าใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันล้างข้อมูลไปแล้ว อย่างที่3คือเราไปกดปุ่ม C เองนะครับเนี่ยปุ่ม C นี้ หรือตั้งใจกดและไม่ได้ตั้งใจกดก็แล้วแต่นะครับวันนี้มาดูกัน นะครับผมจะพามาดูใกล้ๆหน้าจอของโปรแกรมนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าอยู่ลักษณะหน้าโฮมแล้วเมื่อกด เราจะเป็นการดูย้อนโปรแกรมที่เขาตั้งค่ามาแล้วนะครับนี่ ไปดูนะครับก็จะเห็น P1 on P1 off P2 on P2 off P3 on P3 off ประมาณนี้นะครับ เมื่อจะคืนค่าโดยไวก็ มากดตรงนาฬิกาตรงนี้ก็จะกลับหน้าโฮมแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะทำการล้างข้อมูล ใน timer ตัวนี้ นะครับ ผมจะกดตัวนี้ เห็นไหมครับ หน้าจอจะหายไปแล้ว แล้วก็ผมก็จะปล่อย ตอนนี้จะคืนค่าโรงงานแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกที่เราจะต้องทำ ก็คือ ให้กดตรงนี้นะครับ กดตรงรูปนาฬิกาเนี้ย ค้างไว้เลยนะครับ กดแช่ไว้นะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ จะต้องกดแช่ไว้ กดแช่ไว้นะครับ แล้วให้มากดตรง D บวก D บวก เห็นไหมครับ วันนี้เป็นวันอะไร นะครับ วันจันทร์วัน ถึงวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ก็แล้วแต่นะครับ เนี่ย เห็น cursor ข้างบนนี้ไหม ผมจะกดให้ดู วันนี้เป็นวันพุธนะ ก็ Wednesday นะครับ ก็คือจะเป็นภาษาอังกฤษ นะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็เปิดปฏิทิน บนหัวดูนะครับ ว่ามันจะเป็นตัวย่อของภาษาอังกฤษ จันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ยเป็นตัวอะไร แล้วก็มาเซตค่าไว้นะครับ วันนี้เป็นวันพุธ ต่อไปเราจะตั้งชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็มากดตรง H บวกนะครับ นี่ตรง H บวกตรงกลางนี่นะ ก็คือจะเป็นเวลา 9 โมง เราก็ไล่หาไปนะครับ รู้สึกว่าจะกดวนขึ้นอย่างเดียวนะครับ ถอยหลังไม่ได้เนี่ย ถ้า 9 ไป 10 10 แล้วก็กดแช่ไว้เนี่ยกดตรง H บวกเพื่อเอาชั่วโมงนะครับเนี่ย ทีนี้ผมจะกดไวมันก็จะวิ่งไวหน่อย ตอนนี้ 9 โมงนะครับ 7 8 9 อันนี้ 9 โมงแล้ว 9 โมง 15 นาทีทั้งที่มือข้างนี้ผมยังกดรูปนาฬิกาค้างไว้ตลอดนะครับ จากนั้นเราก็ไปเลือกนาทีนะครับ ไปกดตรง M บวกนะครับ ก็คือ minute เนี่ยแล้วก็กดไป 9 โมง 15 นาทีนะ เมื่อได้แล้วเราก็ปล่อยมือเลยนะครับ วันในสัปดาห์ เวลา นาทีถูกต้องแล้วนะครับ นาฬิการุ่นนี้นะครับ สามารถตั้งเวลาให้เขาทำงานได้ 16 โปรแกรมนะครับ จากนั้นนะครับ ให้หากระดาษเปล่ามาเขียนไว้ก่อนเลยว่า โปรแกรมแต่ละโปรแกรมคุณจะตั้งชั่วโมงการทำงานและนาทีต่างกันอย่างไรนะครับ ผมจะยกตัวอย่างมา 3 โปรแกรมนะครับ ให้ดูกัน ให้เขียนไว้ก่อนนะครับ มันจะได้ไม่งง เดี๋ยวมันจะตั้งเวลาทับซ้อนกันแล้วไม่รู้จะทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวโปรแกรมอันนี้มันจะ error มันจะไม่รู้เรื่องนะครับ ผมแนะนำวิธีของผมนะ อันนี้นะ แล้วถ้ามีการแก้ไขโปรแกรมต่อไปก็เราก็มาแก้ใน worksheet ของเราใหม่ เพื่อง่ายต่อการไล่วงจรตรวจเช็คดูนะครับ เนี่ยผมเขียนไว้ 3 โปรแกรม P1 on 11.20 P1 off 11.50 เนี่ยประมาณเนี้ย P2 P3 ดูนะ เดี๋ยวผมจะตั้งให้ดู ผมจะตั้งโปรแกรม 3 โปรแกรมด้วยกันนะครับ วันนี้โปรแกรมที่ 1 ที่เราจะเริ่มตั้งกันนะครับ กด P ในวงกลม แล้วจะพบ 1 on นะครับ ถ้ามันกลับ home แล้วเราก็ไปกดซ้ำได้นะครับ เป็นการกดวนไม่ต้องตกใจนะครับ ตอนนี้จะพบ 1 on เขาจะให้เราตั้งวันในสัปดาห์นะครับ ว่าจะให้ทำกี่วันนะครับ ตรง D1 นะครับ week เนี่ยมันจะเลื่อนเห็นไหมเนี่ยวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์อ้าวแล้ววันอาทิตย์ เนี่ยมันก็จะกดวนไปนะครับ จะให้ทำเป็นชุดยังไงเนี่ยแบบนี้นะหรือว่าให้ทำทุกวัน อันนี้นี่เราจะสั่งให้เขาทำงานทุกวันนะครับ อันนี้ทำทุกวันแล้วนะครับ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ ผมจะตั้งโปรแกรมแรกคือ 11.20 on นะครับ มากด H บวกไปหาเลข 11 นี่ 11.20 เปิดนะ เราก็มาเลือกนาที นี่ ถ้ากดเลยก็กดวนไปจนกลับมาเหมือนเดิมนะครับ นี่ 11.20 นี่เขาจะ on แล้ว เขาจะเปิดไฟแล้ว จากนั้นให้กดตรง P อีกครั้งหนึ่ง นี่ ตอนนี้เขาต้องการคำสั่งที่จะให้เขาหยุดทำงานแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มากด D บวกนะครับ เนี่ย D บวกก็คือวันในสัปดาห์นะครับ ก็กดหา 7 วันเนี่ยเมื่อกี้นี่ผมกดเลยไปแล้วนี่ เห็นไหมวันในสัปดาห์เขาจะเป็นชุดของเขา นี่ต้องดูให้ครบนะว่าทำงาน 7 วันไหม เมื่อ 7 วันแล้วมาตั้งชั่วโมงที่จะปิดนะครับ ก็ H บวกไปหาเลข 11 11.50 นะครับ 11 ก็คือ H plus ก็คือ hour นั่นแหละ M plus ก็คือ M บวกก็คือ minute นะครับ 11.50 กดไป ถ้าเกิดมันแวบหน้ากลับไปหน้าจอ home เราก็กดวนไปใหม่นะครับ แล้วถ้ากดไวมันก็จะไปไวเห็นไหม20 22 24 นี่มันก็จะค้างไปไวลักษณะแบบนี้นะครับ 11.50 ตามที่เรา ตั้ง target ตั้งเป้าหมายไว้นะครับ เมื่อได้แล้ว อันนี้คือการเสร็จสิ้นคือการตั้งค่าโปรแกรมที่ 1 เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เมื่อเราจะกลับไปหน้า home เราก็กดตัวนี้นะครับ นี่ เมื่อเราจะตั้งโปรแกรมที่ 2 ก็มากด P 1โปรแกรมที่ 1เราเจอแล้วนะครับ โปรแกรมที่ 2 เราก็เริ่มกด D บวกใหม่ คือเลือกวันในสัปดาห์นะครับ ก็กดไปนี่ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ อันนี้จันทร์พุธศุกร์ อันนี้อะไรนะ อังคารพฤหัสเสาร์ นี้ทำ เสาร์อาทิตย์ นี่มันจะไปกรุ๊ปของมันนะครับ ชุดนี้ทำทุกวัน จะให้เปิดทุกวันนะครับ ก็คือเวลา มากดตรง H บวก 12 12.16แล้วก็ไปเอานาที ถ้าใครทำเป็นแล้วก็ เดี๋ยวก็เก่ง เดี๋ยวก็คล่อง ชุดนี้เรากด P เลยนะครับ เราจะสั่ง ตอนนี้เราได้ on แล้วเราจะสั่ง off แล้วนี่ เห็นไหมครับ แล้วเราก็มากด D บวกอีก กด D บวกก็มาดูว่าหน้าจอมันขึ้นถึงวันไหน ถ้าขึ้นครบก็ข้ามไปได้เลยนะครับ ก็กด H บวกได้เลยว่า 13.10 นะครับ จะให้ปิด 1 2 กดไวมันก็จะวิ่งไวหน่อย 13.10 ก็กดตัวนี้ ได้ 13.10 แล้วนะครับ เราจะปิด จากนั้น เราก็มากด ถ้าจะไปโปรแกรมที่ 3 เราก็มากดได้เลย นี่ จะต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ เราก็มากด วันในสัปดาห์ก่อน นี่ แต่ ถ้าจะให้ทำทุกวัน เห็นไหมครับ มันโชว์ขึ้นมาบนวีคข้างบนน่ะ ทำทุกวันแล้วก็ตั้งชั่วโมงได้เลย เป็น 14.55 แล้วก็กดแช่ไว้เลยนะ เพราะเราทำเก่งแล้วนะครับ เริ่มคล่องแล้ว ถ้ากดเลยไปก็เลยต่อไปอีก ไม่ใช่ปัญหา 12 13 14 14.55แล้วก็ตั้งนาทีนี่ กดแช่ไว้มันก็จะวิ่งไวนะครับ จากนั้นเราก็กด P อีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะไปตั้งค่า off นะครับ ตอนนี้เราสั่ง on 14.55 เราจะให้เขาหยุดการทำงานแล้วนะครับ เป็นเวลา 15.28 นะครับ แล้วเราก็มากดวันก่อน วันในสัปดาห์นะ นี่ มันจะโชว์ขึ้นมา 7 วันเลยนะครับ คือเห็น 7 วันแล้วก็เราก็ไม่ต้อง อะไรแล้วเราก็ไปชั่วโมงได้เลย นี่ 15.28 15.28 แล้วก็กดนาที เมื่อได้แล้วนะครับ เราก็ ถ้าจะกลับด่วนเราก็กดรูปนาฬิกาเนี่ยมันก็จะกลับไปตำแหน่ง Home Position นะครับเนี่ย จากนั้นนะครับเมื่อเราจะดูโปรแกรมที่เราตั้งไว้เนี่ยมันถูกต้องไหมนะครับเราก็มากดตรง P ในวงกลมเนี่ย กดดูนะครับนี่ จะเห็นโปรแกรมที่1เปิด โปรแกรมที่1ปิด โปรแกรมที่2เปิด โปรแกรมที่2ปิด โปรแกรมที่3เปิด โปรแกรมที่3ปิดนี่นะครับเมื่อ ตอนนี้เราตั้งแค่3นะครับถ้าเรากดไปอีกครั้งหนึ่ง4เรายังไม่ได้ตั้งมันก็ไม่โชว์อะไรขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็กดตรงนาฬิกาเนี่ยเพื่อกลับไปตำแหน่งโฮมนะครับ นี่ ก็จะประมาณนั้นนะครับ จะสังเกตเห็นปุ่ม C/R ตรงนี้ไหมนะครับ คือปุ่มอันนี้เอาไว้เคลียร์โปรแกรมบางโปรแกรม ที่เราตั้งค่าไว้ เพื่อต้องการเปลี่ยนหรือว่าแก้ไขนะครับผมจะทำให้ดู อย่างสมมุติว่าเราจะแก้ไขโปรแกรมที่3นะครับแล้วก็กดเข้าไปตรง P ในวงกลมใหม่ นี่ แล้วก็ไปหาเลขโปรแกรมในเนี้ยที่เขียนว่า3 3 on นะครับ เราปกติแล้วเราตั้งไว้ 14:55 นะครับ ชุดนี้ถ้าเราจะล้างโปรแกรมนะครับ ถ้าเราจะล้างโปรแกรมไอ้เปิดเนี่ยก็คือกดตัวนี้เลย นี่เห็นไหมครับว่าที่จอมันจะหายไปเลย แต่ถ้าเราจะแก้ไขทีละ step ทีละชั่วโมงก็ได้นะครับกด ชั่วโมงบวก กับนาทีบวกก็ได้นะครับถ้าเราจะตั้งใหม่แล้วก็ แต่ว่าวันนี้ผมจะทำการตั้งให้ดูใหม่เลยนะครับเพื่อเป็นการ ทบทวนความรู้นะครับ 15:00 เปิดนะครับ จากนั้นก็ off แต่ว่าถ้าเราจะเคลียร์ ใช้ปุ่ม C/R นี้นะครับเราก็กด นี่มันก็จะหายไปเลยนะครับประมาณนั้น ก็คือถ้าเรามาตั้งใหม่ ตัวนี้นะครับเราก็กด วันในสัปดาห์ก่อน นี่ให้ขึ้นโชว์ให้เห็นวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ก่อน แล้วก็เราก็ ตั้งเวลาชั่วโมงเข้าไปใหม่นะครับ เป็น 18:12 แล้วกัน 18 6:12 นาทีนะครับ นี่แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ เราก็กด ตำแหน่งนาฬิกาก็จะกลับมาโฮมแล้ว ครับเมื่อตั้งโปรแกรมครบทุกโปรแกรมตามที่เราต้องการแล้วนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับ อย่าลืมให้ได้เด็ดขาดเลยนะครับ เห็นปุ่มแดงนี้ไหม เนี่ย ปุ่มแดงเนี้ยมันจะสัมพันธ์กันกับตรงนี้ ที่จอเนี่ย มันจะเขียน off auto แล้วก็ on เนี่ยตรงเนี้ย สำคัญมากเมื่อตั้งโปรแกรมแล้วต่ออุปกรณ์ที่จะให้เขาทำงานแล้วอย่าลืมย้าย cursor นะครับ คอยดูนะผมจะกดแดงเนี่ย นี่มันจะเลื่อนมาที่ auto เห็นไหม ตรงนี้ manual ก็คือไฟแดงตัวนี้มันก็จะติดเลยเมื่อจ่ายโหลดเนี่ย ไฟแดงตัวนี้มันจะติดประกอบนะครับ ทีนี้ เราอย่าลืมนะครับ กดไปกดมานี่แหละกดให้มันมาอยู่ตรง automatic นะครับมิฉะนั้นมันจะไม่ทำงานตามที่โปรแกรมที่เราตั้งเลยนะครับ ตรงนี้อย่าลืมเด็ดขาดนะครับ มี FC สอบถามเข้ามาผมก็ นั่งคิดอยู่ตั้งนานว่า ผมจะแนะนำเขายังไง ผลสุดท้ายก็นึกได้ว่ามันต้องเป็นปุ่มนี้แหละ ปุ่มที่นิ้วมือคนที่เขียนว่า manual แดงๆเนี่ย นะครับ แต่ตอนที่ตั้งเนี่ยมันไม่เกี่ยวมันจะไปอยู่ตรง on หรือว่า auto หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าควรจะกดไปกดมาให้มันมาอยู่ตรงคำว่า automatic นะครับ แล้วเขาจะจ่ายโหลดตามเวลาที่เรากำหนดเองเลยนะครับ คลิปหน้านะครับผมจะเอา วงจรการต่อไฟใช้งานเนี่ย ในโปรแกรมนี้แหละนะครับ สายปลั๊กเสียบเข้ามาแล้วก็โหลดเป็นดวงไฟเป็นยังไงเอาแบบง่ายๆกันนะครับ มาศึกษากัน การแนะนำการใช้งานวันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับ ก็ลองไปกดเล่นทำตามดูนะครับ จะได้เพิ่มเติมทักษะความรู้กัน เพราะผมเชื่อว่า ผู้คนจำนวนไม่น้อยนะครับ ที่ใช้งาน นาฬิกาดิจิตอล timer ตัวนี้กันเยอะนะครับ เครื่องตั้งเวลา KG316T-2 เนี่ยที่เป็นดิจิตอลเนี่ยนะครับ เปิดทั้งไฟบ้านทั้ง เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับ ก็เป็นเกร็ดความรู้ที่ผมอยากจะแบ่งปันให้ FC ของผมนะครับ ที่ ตั้งใจศึกษาหาความรู้นะครับ ดูคลิปผมถ้าถูกใจแล้วกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง DIY by ชาติด้วยนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ วันนี้สวัสดีครับ